ไม่มีคำยืนยันนะครับว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาจะเดินทางมาที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมหรือไม่ แต่ทางรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะครับยืนยันว่าฮุนเซนนั้นสามารถมาที่บริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมได้ แต่ว่าต้องไม่มีกองกำลังติดอาวุธเข้ามาด้วยนะครับพร้อมกับย้ำว่าจะไม่ให้ปัญหาเรื่องของพื้นที่นั้นซ้ำรอยกับปราสาทพระวิหารครับนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงได้พูดถึงสิทธิ์ของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่จะเดินทางเข้าไปในบริเวณปราสาทพระวิหารแต่สำหรับพื้นที่อื่นๆบริเวณแนวชายแดนที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธินั้นจะต้องแจ้งให้อีกฝ่ายทราบก่อนจะเดินทางเข้าไป และการที่สมเด็จฮุนเซนจะเดินทางไปยังปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ทางฝ่ายไทยจะไม่ยอมให้มีกองกำลังติดอาวุธเข้าไปด้วย โดยแม่ทัพภาคที่ 2 จะเป็นผู้คอยดูแลและจะไม่ถอนกำลังทหารออกจากปราสาทตาเมือนธมอย่างแน่นอนแต่พร้อมจะพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาหากต้องการจะถอนกำลังทหารจากบริเวณปราสาทพระวิหารเพื่อให้ประชาชนเข้าเที่ยวชม นายสุเทพยังให้ความมั่นใจว่ากรณีปราสาทตาเมือนธมจะไม่ซ้ำรอยเหมือนกับกรณีของปราสาทพระวิหารเนื่องจากไทยครอบครองพื้นที่ดังกล่าวมาโดยตลอดกัมพูชาจะมาอ้างสิทธิ์ไม่ได้พร้อมขอร้องกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านว่าอย่าทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประสบความยากลำบากในการปฏิบัติงาน
มาเนี่ยอย่างมาที่ เขาพระวิหารนั่นแน่นอนนะครับเราก็ไป ว่ายังไงก็ไม่ได้เพราะว่าอันนั้นก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลโลก แต่ว่าในพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เรากับเขมร ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์นะครับ เราเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ของเราเขมรก็ว่าเป็นพื้นที่ของเขาก็ยังมีกรณีที่พิพาทกันอยู่ ในระหว่างที่พิพาทเนี่ย ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเข้ามาในพื้นที่นี้เนี่ยก็ทำได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องแจ้งให้ฝ่ายเขาทราบ ในส่วนของเราเราก็ถือว่าพื้นที่นี้เป็นของเรา แต่ว่าเมื่อท่านนายก ฮุนเซนจะเข้ามาในพื้นที่เราก็ต้องบอกเราก่อน เราก็มีคนไป รับ และต้อนรับ เหมือนกันครับถ้าสมมุติว่าผมจะเข้าไปในพื้นที่วันนี้ก็ต้องแจ้งให้เขาทราบเพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่มันเป็นปัญหาลุกลามกันไปกว่านั้น
วันนี้เขาจะมาที่ตามบรรทมแล้วนี่เขามีการขออนุญาตเรามาบ้างหรือยังคะ
ผมได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่าได้ทราบ เรื่องที่เขาจะมา แต่ก็ เราก็คงไม่อนุญาตให้เขา เข้ามาโดยแค่ว่ามีกำลังติดอาวุธอะไรเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยคงไม่ได้นะครับ ถ้ามีก็ ต้องมีคนของเราอยู่ด้วยเจ้าที่ของกำลังของเราอยู่ด้วย ทางฝ่าย ท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านก็จะเป็นผู้กำกับดูแลเรื่องนี้